สบายดีจ้า มื้อนี้สาวเตี้ยสิมาต้มสุกี้กินนะจ๊ะ นี่หม้อฟดอันนี้ กุ้งน้อยๆ มากินนำกันเด้อจ้ะเด้อ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ให้สาวเตี้ยนำเด้อจ้ะเด้อ สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของสาวเตี้ยนะจ๊ะ ง่ายๆนะจ๊ะนะ เฮ็ดสุกี้ ใส่รสดี ผัก มีเต้าหู้ไข่อันนั้นนะจ๊ะ คือวุ้นเส้นนะ เส้นร่อนนะ แถวบ้านเขาจะเอิ้นเส้นร่อน ครึ่งถุง ถุงหนึ่งเฮ็ดกินได้สองเทื่อ อันนี้ก็ผักรวมมิตรนะจ๊ะ มีผักบุ้ง มีผักกาด มีผักกาด ไข่สามหน่วย มีลูกชิ้นนำ ลูกชิ้นหมูแซ่บๆนะจ๊ะ เด้ง มีกุ้งที่สาวเตี้ยแกะเดียวเรียบร้อยนะจ๊ะเนาะ แล้วก็ผ่าท้องเอาขี้ออกเรียบร้อย มากินกัน ใส่หมูสับแหน่จักหน่อย เรียบร้อย ใส่ลูกชิ้นก่อน โอ้ย หนักเลย โอ้ย บ่หมดดอก บ่หมด บ่หมด ใส่บ่หมด ใส่หลายๆกินบ่หมด ใส่ไข่สองหน่วยพอนะจ๊ะ เดี๋ยวสิใส่ผัก ใส่เสื้ออันนี้นะ ส่งใส่อยู่เด้อ โพดอันนั้น ต่อไปใส่หยังแบบ อ๋อ ขอโทษ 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 ครับ เก่งมาก วิเก่งมาก อยู่นี่เวลา ทุ่มหนึ่งนะจ๊ะเนาะ อยู่เมืองไทย เมืองไทยเวลา 6 ทุ่ม เออ ทุ่มหนึ่ง คือ 7 โมงจ้ะ สาวเตี้ยก็สิใส่ผักบุ้งใส่ทีหลังเอานะจ๊ะ กุ้งใส่ทีหลัง สุกหน่อยๆ มันจั่งสิแซ่บ สาวเตี้ยสิมักผักบุ้งหลายกว่า กินนำกันเด้อจ้ะเด้อ เฮ็ดเพื่อกินมื้ออื่นเช้านำแหน่นะจ๊ะเนาะช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ออกไปไส เฮ็ดกับข้าวกิน ตอนแลงแล้วก็ยามเช้าเก็บไว้ไปกินอีก กินข้างล่างต่อ คือก็ใส่ได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็สิตอกไข่ใส่เลย ง่ายๆเนาะจ้ะเฮ็ดสุกี้แค่ใส่รสดีแล้วเราก็ปรุง มีน้ำจิ้มขวดน้อยหนึ่งกินได้สองเทื่อ หรือว่าสามเทื่อก็ได้นะจ๊ะ เห็นพี่ ที่อันนั้นจะเป็นรีเซปชันอยู่โรงแรมเพิ่นให้มาขวดหนึ่งเพิ่นว่าแซ่บดีน้ำจิ้มสุกี้นี่ แต่บ่รู้ชื่อแต่ส่วนมากสาวเตี้ยสิมักกินสูตรกวางตุ้งเนาะจ้ะ สูตรกวางตุ้งมันสิแซ่บ ลูกชิ้นก็เริ่มสุกแล้วผักก็สิเริ่มบดๆแหน่นะจ๊ะเนาะ สาวเตี้ยก็สิใส่วุ้นเส้นไป วุ้นเส้น หน่อยหนึ่งเดือดๆ ต่อไปก็ใส่ไข่ แซ่บๆนัวๆนำกันเด้อแล้วก็มาเบิ่งตอนสาวเตี้ยกิน เสร็จแล้วจ้ะ <laughs> ตักใส่ถ้วยเรียบร้อยนะจ๊ะเนาะนี่
ต้องเจอแล้วเลย
สุกี้ มากินกันเด้อจ้ะเด้อ
ด้วย
ค่ะ
จ็อกกี้
ของพี่บิ๊กใส่อะไรใส่ลูกชิ้นเหรอ
เดี๋ยวเก่ง
นี่นะจ๊ะเนาะ
มาเจอนี้อ่ะ
นี่มากินนำกันเด้อจ้ะเด้อ ฮ้อนๆฮ้อนๆฮ้อนๆผักหลายๆสาวเตี้ยมักกินผัก อย่างอื่นบ่ค่อยมักปานใด ถ้ากินน้ำจิ้มหรือกินอันนี้ป่นปลาหรือหยังนะจ๊ะเนาะถ้าบ่มีผักสาวเตี้ยบ่กิน มันบ่แซ่บ กินหยังต้องมีผัก นี่ก็ผักบุ้งอ้อยต้อยเด้อนี่เขาว่ากินแล้วสิตาหวานอุ้ย
ไหนรถเก๋ง
มากินนำกันนะจ๊ะ
รถเก๋งนั่น
สิมีไอ้บิ๊กในกล่องนำแหน่นะจ๊ะเนาะก็ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้ะ
รถเก๋ง
มีกันแค่สองคนก็ได้ต้องอยู่นำกันเข้ากล้องนำกันตลอด
โอ้โห ก็มือ ไม่อยากกินกุ้ง ปวดขี้
แม่แกะให้
ปวดขี้
เอาเบรกไว้ก่อน
โอ้
แซ่บๆกันต่อ
ตอนโต ตอนโต
กินที่ละนะค่อยแก้ให้ดอกกุ้ง
ละ
ดูสิ แซ่บอีหลีน้ำจิ้มสอง ช่วงนี้บ่ต้องไปไสไกลนะจ๊ะเนาะ โรคโควิดระบาด เฮ็ดกับข้าวกินคาบแลงแล้วก็เอาไว้กินตอนเช้าจั่งบ่ได้ออกไปซื้อนะจ๊ะเนาะ เบิดมื้อสาวเตี้ย ออกจากห้องแต่บ่ไกลดอกจ้ะใกล้ๆสองเทื่อตอนเช้ากับตอนแลงนะจ๊ะ ยามเช้าก็สิไปซื้อนมให้ไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กกินนมนี่ ในเซเว่น โฟร์โมสไอ้บิ๊กเปลืองเดี๋ยวนี้เปลืองกินนมเปลืองได้
บู บู นี่จะไอรอน
ใส่ข้าวน้ำจ้ะ อันนี้เอาไว้กินมื้ออื่นต่อ กุ้งเน้นๆเลยพี่น้อง
กูเรียกกู กูเรียกเรา กูเรียกเรา
อ้าวกุ้งไข่ตก ไข่
กูเรียกเรา เอ้า
อันนี้เป็นเสื้ออันนั้นน่าจะน่าซื้อเขามาใหญ่โปรดสั่งในเน็ต เสื้อเชียงราย เสื้อคนทางเหนือนะจ๊ะ เดี๋ยวสเตียต้องไปเย็บเขาอีก สั่งซื้อทางเน็ต
ไปแล้ว ไปเรื่องนี้
เอาดอกกุ้ง มา โหอายเห็นยัง
มันต้องรถ
เป็นสร้าง
ยังมุ่น
สำรวจเนาะ
ต้องรถ ต้องรถขึ้น
นี่ก็ตาย ลืมเบิ่งละครละบัดนี้ <laughs> ดิ เบิ่งอยู่บ่หนัง ข้อยป้อนจะบ่
กัดมัน
ข้อยป้อนนะ ใส่กุ้งนำเนาะ กุ้งเอาบ่
รสจะมัน
โอ้ ไอ้บิ๊กเอาผักนำบ่ ไอ้บิ๊ก มีวุ้นเส้น อ้าว มีวุ้นเส้น ฉะนั้นบ่เอาผักก็บ่ ไอ้บิ๊กมักลอกผักเหรอ ไอ้บิ๊กแม่นบ่ สาวเตี้ยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะจ้ะเนาะ กินบ่หมด
กินไม่หมด บ๊ายบาย
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อไปนะจ๊ะเนาะ สองคนผักติดแข้ว เบิ่งหนังก่อน บาย ขอจบคลิปเพียงเท่านี้